ครับกาสบายดีครับมีรักแฟนรายการที่ก็หลอกสู่สู่สุขคนครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ขาหนุ่มน้อยละม่อนคนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโกคนเสื้อผู้หายแย่นั่นละหนุ่มใหญ่ในตาสีเล็กหนีสินพ่อประมาณและบานปลายครับพี่น้อง ถนนเดินได้เป็นบางสายเพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับว้า เฮ้ย เพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับพี่น้อง เอา <coughs> ก็รู้รู้รู้สึกว่าอันเออมันแม่นอีหลีตัวนี่สิว่าเลย <laughs> เอาเอาก็มันก็แม่นอีหลีเนาะ <laughs> สิว่าจั่งใด <laughs> ก็เนื่องจากว่ามันหลายก็ธรรมดาล่ะก็ต้อง อ่า ทำท่าลืมไปแน่นั่นล่ะเนาะ <laughs> แต่ที่จริงยังเหลือเฟืออยู่ <laughs> เหลือเฟืออยู่กะหวย <laughs> เอ้ากะด้วยความคิดฮอดคิดถึงครับพี่น้องกะด้วยความคิดฮอดคิดถึง กะมาหาพี่หาน้องคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะครับพี่น้องกะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปฮอดพี่น้องอยู่ที่อยู่ฝั่งลาวเนี่ยไปอยู่อั่นฝั่งพม่าเนี่ยอยู่อินเดียอยู่อั่นศรีลังกาเนี่ยนี่แหล้วอืม กะพูดแล้วก็เลยไปต่อไปอีกพูดแล้วครับพี่น้องจนว่าฮอดฝรั่งเศส อ่า ยู เอส เอ พูดแล้วอืม แล้วก็บ่ซั่นก็มาเบลเยียมแล้วก็มาอั่นออสเตรเลียติล่ะ <laughs> ออสเตรเลียมาทางนี้ก็มารัสเซียมาจีนมาอั่น อ่า เกาหลีเด้เกาหลีมาญี่ปุ่นมาอั่นฟิลิปปินส์นะ อืมฟิลิปปินส์แล้วก็มาหาเหงียนเด้เนาะ <laughs> มา มา มาหาอันอันอ่าของเวียดนามนะเวียดนามเวียดนามแล้วก็มาหาเขมรครับพี่น้องมาหาเขมรครับก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสุขุสุขคนที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับพี่น้อง ฝากขอบคุณหลายๆฝากขอบคุณไปหาพี่หาน้องสุขุสุขคนนั่นล่ะครับพี่น้องก็ด้วยความคิดฮอดคิดถึงนั่นล่ะเลยมาเลยมาเว้าให้ฟังซื่อๆดอก <laughs> โอ้ย เลยเลยมาบอกให้ฟังซื่อๆดอกอืมมันจักสิแม่นหรือบ่แม่นว่าติ <laughs> เอ้าก็ฝากขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับก็ ด้วยความคิดฮอดคิดถึงครับก็ด้วยความ อ่า มี มีอันสิ่งที่เร้าใจอีกอันหนึ่งอย่างหนึ่งครับพี่น้องก็คือไอ้ กาแฟ อาราบิก้าชั้นดีอืม ว่าซั่นก็เป็นอัน coffee coffee ครับผมกาแฟ V Coffee ครับพี่น้องอืม แล้วก็ผสม สารสกัดธรรมชาติยี่สิบสามชนิดครับ หรือว่าซั่นก็อยากได้รำวง รำวงย้อนยุคครับ อยากได้รำวงย้อนยุคหรือหมอลำหมอลำซิ่งจังซี่ก็ไปครับพี่น้องอ่าไป อ่าโทรศัพท์ไปหาเพิ่นตั่วเนาะ <laughs> ก็โทรศัพท์ไปหาเพิ่นตั่วเนาะเพิ่นก็สิได้เว้าให้ถูกซั้นตั่วเนาะ <laughs> เอ้า โอ้ย ครับก็ด้วย อืม ไปก็โทรโทรศัพท์ไปหาเพิ่นครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นรถแห่เวทีเครื่องเสียงจังซี่ก็ ติดต่อครับพี่น้องอืมเวทีเครื่องเสียงเทิงสดเทิงบ่สดเทิงดนตรีคอมจังซี่ก็ไปครับพี่น้องอืมก็ติดต่อกับ เสี่ยน้องครับอืม น้องชัยเออดีเจน้องชัย ศูนย์ แปด สี่ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ครับศูนย์ แปด สี่ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ครับรับรองว่าพี่น้องสิบ่ผิดหวังครับพี่น้องเงี้ย <laughs> เอ้า <coughs> ก็มีคำคมหลายๆคำคมครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นรู้เหตุรู้ผล รู้ตนรู้ประมาณ รู้กาลเวลา รู้บุคคลและรู้ชุมชนครับ อันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเอิร์ธ สดชื่นเอิร์ธ <laughs> น้องเอิร์ธครับก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่เอ่อ ไปซอยเหลือเกื้อกูลกับ ญาติพี่น้องสุขุสุคนนั่นละบ่ว่าสิเป็นการขายการ การเอ่อที่ที่ไป สร้างสเต็ปโดยการจังเฮ็ดจังเฮ็ดอันที่สนใจอยู่ตอนนี้ก็คือสนใจต้น ต้น ผักบุ้งครับพี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้งที่ปลูกปลูกปลูกใส่กระถางแล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นเป็นตัวงามๆแหมอืมเป็นตัวงามๆเออว่าเออคันคันคันถ้ามาเฮ็ดแล้วมาชำระล้างออกดีๆแล้ว ป๊าดโธ่มันก็ โอ้หลายบาทอยู่เดะครับหลายบาทอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อยากอยากเรียนนำเพิ่นครับพี่น้องอยากอยากเรียนนำเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งค่อยสิได้เรียนน้อซั้นดอกเฮ็ดซั้นดอกซั้นดอก <laughs> เอ้าคันถ้าตัดสินกันด้วยจำนวนเงินกูก็คงแพ้มึงตั้งแต่เกิดว่าซั่น แต่ถ้าวัดกันด้วยความจริงใจกูก็บ่แพ้ไผแน่นอน เกิดเป็นคนอย่าดูถูกคนวันนี้เขาอาจต้อยต่ำแต่วันข้างหน้าเขาอาจสิเหนือกว่ามึงก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> คบคนด้วยเงิน พอเงินเบิดเขาก็นายหนี แต่ว่าคบคนด้วยไมตรี สิจักกี่ปีไมตรีก็เหมือนเดิมครับบอย <laughs> เอ้าคันตาตัดสินด้วยเงินกะ โอ้ คันตาตัดสินด้วยเงินมันก็สิแพ้อยู่ล่ะเนาะมันก็แพ้อยู่ดอก <laughs> มันก็แพ้เขาคือว่าล่ะวะ <laughs> มันก็แพ้เขาคือว่าล่ะอือ <laughs> แต่ว่าคันคันถ้าที่มาตัดสินแบบอัน อัน ความจริงใจล่ะบัดนี้แต่ว่าความจริงใจนี่มีให้เต็มเบิดครับพี่น้อง มีให้เต็มเบิด ความจริงใจ ความจริงใจบ่ว่าที่เป็น ญาติพี่น้องสุผู้สุคนก็คือเป็นความจริงใจที่มอบไปให้ครับ โดยที่บ่มีอิหยังอย่างอื่นแอบแฝงครับ ก็ด้วย ด้วยความ ด้วยความฮักด้วยความคิดถึงครับ ด้วยความเคารพ ว่าเอออันนี้มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้เด้อ ก็ แต่ว่าอันส่วนเงินนั่นมันก็เป็นจั่งซี้จั่งซี้เนื่องจากว่ามันต้อง ชดใช้เขาอยู่ตอนนี้ก็เลย รอสัมภาษณ์ครับพี่น้องรอ รอรอรอเพื่อให้โตเงินนั่นมันย้อนกลับคืนมาหาเราก่อน ก็ เออ ก็เว้าแล้วมันก็ลำบากใจครับพี่อืมมันลำบากใจครับ ก็เนื่องจากว่า เราเป็นคนบ่มีเงินเนาะก็อดสมอดสาเอาก็เพื่อที่สิให้มันได้ ฟื้นกลับคืนมาก็โอเคครับอืมก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้ซั้นตั่ว <laughs> แต่ว่าวันอืม บัดนี้คบคนอย่าดูถูกคนว่าซั้นเพิ่นว่า ก็อย่าจะไปดูถูกเขาครับพี่น้อง เห็นเขาต้อยต่ำแล้วอย่าจะไปดูถูกเขา แต่ว่าวันข้างหน้าอีกวันข้างหน้า เขาอาจสิ ดีกว่านี้ก็ได้ครับพี่น้อง เขาอาจสิขึ้นไปสูงกว่านี้ก็ได้ ก็ เอ้าลองลองเบิ่งสิตั่วเนาะ <laughs> ก็เขาอาจสิสูงกว่านี้ก็ได้ก็มันก็บ่แน่แน่นอนเสมอไปดอกครับพี่น้องอืมมันก็บ่แน่นอนเสมอไปก็เนื่องจากว่าการ การคุเอ่อการครองเรือนการเฮ็ดอ่าเฮ็ด การเฮ็ดงานอิหยังมันก็ธรรมดาแหละครับพี่น้องอืมมันธรรมดาเพราะว่าคันถ้า วันข้างหน้านี่มันสิเป็นจั่งใดไผสิไปรู้แล้วว่าตั่วเนาะเอ้า ก็โอเคครับพี่น้อง ครับก็ขอบคุณขอบคุณขอบบุญขอบคุณผู้เพิ่นที่คอยให้การสนับสนุนรายการครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นอ่า คอลลาฟิลครับคอลลาฟิล คอลลาฟิลครับชนิดน้ำขวดสีน้ำเงินครับแล้วก็คอลลาฟิลชนิดน้ำบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็คือคอลลาฟิลครับอ้าวก็ บริษัทในนั่นครับบริษัทบ้านนิว นิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลครับนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคล ก็เป็นผู้เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่หมองหันครับพี่น้อง อ่าผลิตจากต้นอัลฟาฟาครับพี่น้องเป็นคอลลาเฟลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นอายุวัฒนะซอยขับล้างสารพิษในร่างกายลดไขมันลดลดไขมันในเส้นเลือดและก็ลดน้ำตาลในเส้นเลือดเพิ่มปริมาณความคุ้มกันคุ้มครองให้กับผู้ที่ หาที่มีมีเชื้อแบคทีเรียไหมครับมีมีมีเชื้อแบคทีเรียที่ อ่าฝังอยู่ในตัวเฮานั่นล่ะกะที่ซอยขจัดขจัดออกไปครับพี่น้องก็ที่ค่อยๆขจัดขจัดออกไปกะด้วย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 ความ ปรารถนาดีครับ จาก อ่า น้ำคลอโรฟิลครับคลอโรฟิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับด้วยความปรารถนาดีจากน้ำคลอโรฟิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า แล้วก็ยังมีอัน อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องอันนี้ก็คือแองเจิลครับแองเจิล แองเจิลครับเป็นอ่าลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของ บ่ว่าที่เป็นตกกระสิวฝ้า การปวดประจำเดือนประจำเดือนมาบ่ปกติการปัสสาวะบ่อยู่มีเพศสัมพันธ์แล้ว เจ็บมีลูกยากแท้งลูกง่าย ซ่องคลอดหลวมบ่กระชับจังซี่กะอ้าวลองเอาไปกินเบิ่งครับพี่น้องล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 องเอาไปกินเบิ่งก็ถือว่า เอ่อสิใช้ได้อยู่ครับอืมใช้ได้อยู่ก็คุณภาพก็แต่ว่าหากบ่แม่นผู้ชายเนาะผู้ชายก็เลยบ่ก็เลยบ่กล้ากินนะก็เลยบ่กล้ากิน <laughs> ผิวสวยหน้าใส ภายในกระชับดับกลิ่น แก้มชมพู อกฟูรูฟิต อกฟูรูฟิตพะนะเออเอา อกฟูรูฟิตครับพี่น้องอันนี้เป็นเป็นยาของผู้หญิงครับพี่น้องเป็นยาผู้หญิงเป็นยาผู้หญิงที่อ่าซอย อ่า ลดรอยเหี่ยวย่นบนตีนกาจังซี่เลยครับพี่น้องตกกะสิวฝ้าจังซี่ก็แม่นครับพี่น้องอ่าเพื่อที่สิ อ่าเป็นโตชูโรงครับพี่น้องอืมเป็นโต ครับผมแล้วก็ยังมี ยาสีฟันครับ ยาสีฟันของไอ้ สมุนไพรชัยมงคลครับยาสมุนไพร ยาสีฟันสมุนไพรชัยมงคลก็ใส่แค่หัวไม้ขีดครับพี่น้องมันก็สิดับกลิ่นได้ อยู่ตลอดเวลาครับพี่น้อง แล้วก็ยังมี soap ครับ soap สบู่ whitening soap <laughs> <laughs> เอ้าเป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็นโคโลน Golden Whitening Soap อ่าโคโลน Whitening Soap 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 ครับพี่น้องครับก็คือเป็นสบู่ครับ กลิ่นหอมครับกลิ่นหอมดับกลิ่น อ่าทั่วสารพางร่างกายครับพี่น้อง แล้วก็ยังมีครับพี่น้องอืมอันนี้ นี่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  ที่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 ผมว่าเป็นเป็นอันอ่า สมุนไพรที่ แบ่งขายครับพี่น้อง เป็นขวดแบ่งจากขวดใหญ่นี่แหละครับพี่น้องอืมแบ่งออกจากขวดใหญ่นี่แหละมาขายครับกะ ที่ว่าโอเคครับพี่น้องอืมบ้านนิวสมุนไพรชัยมงคล ครับล้างสารพิษในระบบเลือด และลด เดี๋ยวนะเดี๋ยวที่อ่านให้ฟัง <laughs> เป็นว่าจังสี่ครับพี่น้อง ขับล้าง ขับล้างล้างสารพิษ ในระบบเลือดลดน้ำตาลเบาหวานความดันเพิ่มระดับความคุ้มกันป้องกันโรค ภูมิแพ้ต่างๆสลายไขมัน ปวด หัวไมเกรน ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งจังสี่กะเพิ่มเกล็ดเม็ดเลือดครับพี่น้องอ้าวกะโอเคครับอืมกะโอเค ที่ว่า ใส่ได้ครับพี่น้อง ใส่ได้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 เป็นยาเพิ่มเพิ่ม เอ่อ ขวัญตัวเนี่ยอ๋อคนขวัญคนขวัญครับผม ครับผมเอาก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสุขุสุขคนที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับแล้วก็ มามื้อนี้ก็สิบสี่ สิบสี่นาทีเลยครับพี่น้องก็อืม ก็ด้วยความ คิดฮอดคิดถึงนั่นล่ะเนาะก็เลยว่าเออ เอ้าเฮาเฮ็ดจังได๋เนาะจังค่อยสิได้ พบได้พ้อกันเนาะซั่นดอกว่าอ่ะก็ฝาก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 ไว้กับไป เอ่อ ข้อคิดสะกิดใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ คันสมมุติว่าพี่น้องต้องการ นี่พี่น้องต้องการเพื่อที่สิใส่สินค้าจังหมู่จังซี่ครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นแองเจิลบ่ว่าสิเป็นอ่า คอลลาฟิลจังซี่ก็เอาโทรมาครับพี่น้องโทรเข้ามาโทรมาที่ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ แปด อ๋อศูนย์ เก้า หกครับศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า หก หก สี่ แปด เจ็ด เจ็ด แปด สามครับอืม โอ้ยเว้าไปเว้ามาละผิดครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง แปด ห้าครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง แปด ห้าครับ โอ้ยเว้าไปเว้ามาจังได๋ล่ะเว้าผิดตัวนี้แหม โอ้ย บอกไปมันแล้วมาแต้มไปทัว วันหลังเงืดว่าเอ้าก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณทุกคนทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมนำแน่ก็มีสมาร์ทสินทรสมาร์ทเบอร์ไวสินทรแล้วก็ สมาร์ทสินทรครับสมาร์ทที่เป็นภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษแล้วก็สินทรภาษาอังกฤษคือกันครับพี่น้อง ครับก็เอามื้อนี้ก็คือสิแม่นเอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องอืม ก็ คิดว่าก็คือสิบ่ บ่ได้ไป เหนือกว่าแห้งเอียงดอกครับพี่น้องอืมกะครับผมกะรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลเวลารู้บุคคลและก็รู้ชุมชนครับกะด้วยความปรารถนาดีครับผม ครับกะสวัสดีครับ